แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ 2566 นะคะ วันนี้ 1 มกราคม 2566 แล้ว มาอัปเดตบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 1 มกราคมมีตารางโอนเงินเข้าเท่าไหร่ และสามารถเบิกเป็นเงินสดและสะสมได้หรือไม่นะคะ มาอัปเดตกันในวันขึ้นปีใหม่นะคะ มาอัปเดตกันนะคะสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน 1 มกราคม 2565 ยังใช้ได้อยู่ไหม และจะมีเงินโอนเข้าบัตรคนจนเท่าไหร่นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ กระทรวงการคลังจะประกาศผลการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ว่ามีใครผ่านเกณฑ์ได้รับบัตรคนจนรอบใหม่บ้าง ซึ่งเกี่ยวกับประเด็นนี้นะคะ กระทรวงเคยออกมาให้ข้อมูลแล้วว่าผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนในปัจจุบัน ยังคงสามารถใช้สิทธิ์ได้จนกว่าทางกระทรวง จะประกาศยกเลิกการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิม ซึ่งก็คือหลังจากประกาศผลการลงทะเบียนรอบใหม่ พร้อมทั้งยืนยันตัวตนเสร็จสิ้นแล้วนะคะ โดยคาดว่ากระบวนการต่างๆจะแล้วเสร็จในช่วงเดือนมกราคมจนถึงกุมภาพันธ์ 2566 ฉะนั้นวันนี้เรามาอัปเดตกันว่าวันนี้ 1 มกราคม มีรายการโอนเงินเข้าบัตรกี่รายการ และสามารถกดเป็นเงินสดและสะสมได้หรือไม่นะคะ ทุกวันที่ 1 ของเดือนมกราคมนะคะ ทุกวันที่ 1 ของเดือนซึ่งก็คือ 1 มกราคม 2566 วงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค คนละ 200 และ 300 บาทต่อเดือน ผู้มีสิทธิ์รับเงินทุกคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนนะคะ กลุ่มที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทท่านจะได้รับ 300 บาทต่อเดือน กลุ่มที่มีรายได้เกิน 30,000 บาทท่านจะได้รับ 200 บาทต่อเดือน และในเดือนมกราคมมาตรการช่วยเหลือเงินพิเศษแก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน เพิ่มอีกคนละ 200 บาท ผู้มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินในส่วนนี้ทุกคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับเงินเพิ่ม 200 บาทในเดือนมกราคม ตามมาตรการช่วยเหลือเงินพิเศษแก่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ใช้สำหรับซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค โดยไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้นะคะ ไปต่อที่ค่าโดยสารรถสาธารณะ ผู้มีสิทธิ์รับเงินทุกคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะ โดยแยกเป็นค่าโดยสารรถเมล์รถไฟฟ้า 500 บาทต่อเดือน ใช้ชำระค่าโดยสารด้วยระบบ e-ticket เฉพาะผู้ถือบัตรใน 7 จังหวัด ก็คือกรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา สมุทรปราการ สมุทรสาคร และนครปฐม ค่าโดยสารรถบขส 500 บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟ 500 บาทต่อเดือน วงเงินซื้อก๊าซหุงต้มสำหรับผู้ถือบัตรคนจนทั่วไป 100 บาทต่อ 3 เดือน ผู้ได้รับสิทธิ์นะคะ ทุกคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ หมายเหตุนะคะ กระทรวงพลังงานมอบของขวัญปีใหม่ 2566 โดยขยายเวลาให้ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม LPG แก่ผู้มีรายได้น้อยผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 100 บาทต่อคนต่อ 3 เดือนตั้งแต่ 1 มกราคม จนถึง 31 มีนาคม 2566 วงเงินซื้อก๊าซหุงต้มสำหรับร้านค้าหาบเร่แผงลอย 100 บาทต่อเดือน ผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ก็คือ ผู้ประกอบการร้านค้าหาบเร่ แผงลอยที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะ โดยกระทรวงพลังงานมอบของขวัญปีใหม่ปี 66 โดยขยายระยะเวลาให้ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม LPG ให้กับร้านค้าหาบเร่ ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 100 บาทต่อคนต่อเดือน ตั้งแต่ 1 มกราคมจนถึง 31 มีนาคม 66 เช่นเดียวกันนะคะ และนี่ก็คือรายการทั้งหมดของวันที่ 1 มกราคม 2566 ที่จะได้รับการโอนเงินเข้าบัตรให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน